เลี้ยงลูกแบบเก่าทำไมจึงไม่ได้ผลเดี๋ยวก้าวร้าวอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดแกนกลางที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงในเวอร์ชั่นโบราณอ่ะหรือว่าที่เราโตมาส่วนใหญ่แกนกลางมันจะอยู่เป็นเวอร์ชั่นของการสั่งและควบคุมเปรียบเทียบมีอะไรอีกประชดประชันบังคับแล้วกันเนาะตีดุอ่ะมนุษย์ทุกคนนะฟังตรงนี้เลยนะอันเนี้ยเอาไปใช้กับทุกคนได้เลยเพราะนี่คือเรื่องของสมองนะใครที่บอกว่าผมก็โตมาจากการโดนตีฉันยังได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะฉันโดนพ่อแม่บังคับมาไงล่ะเรามักจะมองว่าวันนี้คือผลลัพธ์ที่พ่อแม่เลี้ยงมาถ้าเขาไม่ดุถ้าเขาไม่ตีป่านนี้ฉันเตลิดไปแล้วใช่ส่วนหนึ่งถูกแต่ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นที่คุณจะทำในเวอร์ชันเดิมไม่ได้ในยุคปัจจุบันเพราะยุคนั้นไม่มีอะไรคะ อินเทอร์เน็ตหรือโลกออนไลน์นั่นเองนะคะใครที่มีลูกอยู่ในยุคนี้นะถ้าบ้านคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโลกออนไลน์คุณเลี้ยงเวอร์ชั่นเก่าได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะก็ คุณเลี้ยงเวอร์ชั่นเก่าไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้เลยนะเพราะอะไรในโลกที่เราโตมาพ่อแม่ดุจังหวะที่พ่อแม่ดุพ่อแม่ด่าเราเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายคุณกลับเข้าไปนั่งอยู่ในห้องของตัวเองปะอยากจะโทรหาเพื่อนโทรไม่ได้เครียดแค่ไหนมึงก็ต้องอยู่กับตัวมึงเองคนเดียวคิดคนเดียว มี Google มี YouTube ดูไหมมีอะไรแรงบันดาลใจมีโพสต์ต่างๆมาให้แรงบันดาลใจให้เขา push up ไปข้างหน้าหรือว่า move on จากสิ่งที่พ่อแม่ด่าโจมตีเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้หรือตีเอาไว้ไม่มีดังนั้นคุณนั่งอยู่ในห้องแล้วคุณก็ต้องเข็นตัวเองไปข้างหน้าให้ได้อะทำยังไงก็ได้ให้ไปให้ได้อะเช้าตื่นมาคุณก็ต้องกินข้าวกับใครกับแม่ไหมยุคนี้เหรอเด็กสมัยนี้18มันมีเงินในบัญชีพ่อแม่ให้มันใช่ไหมไลน์แมนมาถึงหน้าบ้านได้เลยไหมแล้วยุคสมัยนู้นเวลาที่เราจะหนีออกจากบ้านน่ากลัวไหมอยากหนีชิบหายแต่ไปได้ไหมไปไม่ได้มันเหมือนกะลาครอบแล้วอะคือเราโลกเราแค่เนี้ยแค่นี้จริงๆแค่ตัวเราแค่บ้านเราแค่ซอยในหมู่บ้านเราแค่นั้นเหมือนมีกะลาอยู่บนหัวเราอะโลกนะปัจจุบันที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวกูอยากหนีออกจากบ้านเหรอเพื่อนปักหมุดมาทีดิกูไม่ไหวแล้ว30นาทีเดี๋ยวกูถึงบ้านมึงไปแล้วล่าสุดเพิ่งคุยเคสเมื่อคืนแม่ก็คือเป็นเวอร์ชันของการบังคับตีดุเก่งมากเลยมีวินัยเป๊ะมากเลยเด็กอายุ17หนีออกจากบ้านแล้วแล้วเลิกเรียนแล้วไม่เรียนอีกต่อไปแล้วแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าค่าเทอมที่จ่ายแม่จะยังไงสุดท้ายแม่ก็ตัดทางน้ำก็คือไม่ให้เงินไม่โอนเงินให้คือความคิดแม่แม่คิดว่าถ้าฉันตัดทางเงินของมันมันจะไม่มีทางไปแล้วมันจะต้องสมซานกลับมาหาแม่มันเปล่าจ้ะเด็กยุคนี้เขาแพ้ไม่เป็นด้วยเขามีโลกออนไลน์เป็นที่พำนักพักพิงเขาไม่ได้มีแม่เป็นที่พำนักพักพิงอีกแล้วยุคเราที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตความรู้ที่ดีที่สุดคือจากผู้ใหญ่พ่อแม่คุณครูครูยุคนี้ก็ความรู้น้อยกว่า Google แล้วเด็กจะสนใจและแคร์ไหม Nicky ก็เป็นครูนะคะแต่ใครที่เป็นครูมาฟังอย่าเพิ่งแบบว่าน้อยใจไป ซึ่งเราต้องยอมรับว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะมันทำให้คุณครูโดน disrupt นึกออกไหมดังนั้นนี่คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้มนุษย์ ดังนั้นถ้ามนุษย์ชอบมนุษย์ก็ต้องยอมรับผลอีกด้านหนึ่งด้วย ครูต้องเป็นทั้งที่พึ่งทางใจให้ได้ด้วย ดังนั้นคุณครูยังจำเป็น พ่อแม่ยังจำเป็นอยู่ในส่วนของการให้ความอบอุ่น แต่ถ้าพ่อแม่ดันเป็นเวอร์ชันเนี้ยที่บนกระดานเนี่ยเปรียบเทียบประชดประชัน ลูกไม่เอาพ่อแม่แบบนี้ ลูกก็หนีออกจากบ้านอย่างที่ Nicky บอกเคสเมื่อกี้ทีนี้จะทำไงดีให้น้องกลับบ้านเขาก็ขอเงินพี่โอนเงินให้หน่อยทีละ100 200อย่างเงี้ยพี่ก็โอนให้ ซึ่งพอพี่โอนให้พี่ก็เลยมีคำถามว่าแล้วจะทำไงดีให้แม่โอเคขึ้นเพราะถ้าน้องกลับบ้าน น้องต้องมาเจอเวอร์ชันเดิมน้องก็ไม่เอาเหมือนกันนึกออกปะอยากให้สังคมได้เห็นว่าถ้าเราเลี้ยงลูกแบบเดิมเนี่ยสมองของเขาจะเป็นยังไง สมองของมนุษย์ทุกคนนะไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมของพ่อแม่ก่อนนะสมองไม่ชอบแพ้ไม่ชอบผิด สมองชอบความสุขและชอบการยอมรับ มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะใครเป็นคนทำให้เขาไหลไปเลยเถิดขนาดนั้น ใครเป็นคนทำให้เขาไม่มีที่ไปไม่มีที่ยืน สมองต้องการการยอมรับดังนั้นเขาไปอยู่กับเพื่อนมีโลกของเพื่อนแล้วเมื่อไหร่ที่มีเพื่อนปุ๊บจังหวะนี้เพื่อนกำลังบอกว่ามึงกินเหล้าดิมึงไม่กินอยู่คนเดียวมึงจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนไหมเราเป็นเพื่อนที่ดีให้เพื่อนโดยที่ลืมไปหมดแล้วไอ้ข้างหลังพ่อแม่ลืมไปหมดแล้วจังหวะนั้นอะถ้าพ่อแม่ใส่ความรักให้เขารู้ว่าเขามีคนนี้นะที่ดูแลทนุถนอมคุณมาสร้างให้คุณเป็นคนที่แบบมีร่างกายที่แข็งแรงนู่นนี่นั่นมีความสมบูรณ์จังหวะนั้นเขาจะแบบไม่อยากกินเยอะอ่ะคนที่จะเบรกคือตัวเขาป่ะตัวเขาเองต้องเป็นคนเบรกด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีบ้านที่ต้องกลับอยู่แล้วแม่ก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วคนนี้คือคนที่อบอุ่นฉันทิ้งตัวลงคนนี้เต็มเขาต้องแคร์ไหมว่ามีใครจะเจ็บเสียใจอยู่ภายหลังมีไหมเขาไม่ต้องแคร์ดังนั้นเขาก็เลือกที่จะไหลไปกับผู้ชายคนนั้นโดยที่ไม่แตะเบรกอะไรทั้งสิ้นเลยคุณอยากได้ลูกแบบเบรกตัวเองเก่งหรือว่าไม่เบรกเลยเอาไงก็ได้เพราะว่าพ่อแม่กูเป็นเวอร์ชันเนี้ยคุณจี้ให้เขาจนตรอกอ่ะคุณจี้สมองให้เขาแพ้แพ้ในที่นี้คือผิดตลอดแล้วแพ้ตลอดเลยแล้วไม่ได้รับการยอมรับเลยไม่มีความสุขเลยไม่ได้รับการยอมรับคืออะไรตีนี่คือเกิดการยอมรับไหมตีนี่แปลว่าแสดงออกว่าฉันรักเธอมากเลยฉันยอมรับเธอไหมไม่สถานการณ์เราโทษที่เด็กอย่างเดียวได้ไหมถ้าใครอยากที่จะมาหาข้อมูลเรียนเพิ่มเติมหรืออยากปรึกษา @pasiri969 นะคะยังไงมาคุยกันเป็นแนะนำในเชิงของการปฏิบัติในเชิงจิตวิทยาในเชิงของการคิดวิเคราะห์ให้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วถ้าเดินเกมแบบนี้มันจะมีอย่างนี้อย่างนี้ตามมาถ้าอยากรู้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับลูกคุณก็ทักเข้ามาคุยกันแล้วกันเนาะ